มีไหมยังให้พิงกี้เล่นต่อก่อนแฟนละครดงดอกไม้เสียงแตกค่ะ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่หลายคนให้กันติดตามเป็นอย่างมากสำหรับสาวพิงกี้สาวิกา ออกจากข้างในมาโลกภายนอก ซึ่งล่าสุดผลการสรุปการประกันตัว พิงกี้ได้ประกันตัวในชั่วคราวโดยทนายได้ยื่นคำร้องต่อศาลอาญา เป็นเช็คเงินจำนวนเงิน ห้า ล้านบาท ซึ่งในช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบนาทีของเมื่อวานนี้ สาวพิงกี้สาวิกาได้เดินทางออกมาแล้ว ซึ่งพิงกี้นั่งอยู่ในรถฟอร์จูเนอร์สีขาว มีผู้ชายหนึ่งคนและผู้หญิงหนึ่งคนไปรับ ซึ่งพิงกี้นั้นใส่เสื้อสีขาวลายทางสีฟ้า ใส่แมส นั่งบริเวณด้านหลังโบกมือทักทายตลอดเวลา มีสีหน้าที่ยิ้มแย้มและผมเริ่มยาวแล้วค่ะ แต่ไม่ได้ลงมาให้สัมภาษณ์แต่อย่างใด ซึ่งคุณแม่ของพิงกี้ไม่ได้ออกมาด้วยในครั้งนี้ งานนี้แฟนละครของพิงกี้และดงดอกไม้ก็ได้ตั้งกระทู้ถามว่า ดงดอกไม้ปิดกล้องยังเอาดีๆคืนนี้ พี่พิงกี้อิสระแล้ว อยากให้นางกลับมาถ่ายทำต่อจนให้จบแบบสมบูรณ์ได้ไหม งานนี้ก็มีหลายคนเข้ามาแสดงความคิดเห็นตอบกลับไปอีกว่า กลับมาถ่ายต่อเถอะครับ ซึ่งตอนจบได้ไหมพิงกี้เข้ามาอยู่ข้างในไม่ใช่แล้วหรอคิดว่าได้ยังไงจะกลับมาถ่ายต่อ ได้ประกันก็จริงแต่คดียังไม่จบสำหรับกรณีที่ก่อนหน้านี้ ผู้จัดละครดังอย่างฉอดสายทิพย์ได้ออกมาเปิดใจเกี่ยวกับการจัดบทละครเรื่อง ดงดอกไม้ที่มีนักแสดงสาวพิงกี้สาวิกาเป็นหนึ่งในนักแสดงหลักว่าจะขอ ให้สาวพิงกี้ให้ถึงที่สุดแต่มีแผนสำรองเตรียมเอาไว้แล้ว ล่าสุดทางด้านฉอดสายทิพย์ได้ออกมาอัปเดตอีกครั้งว่าตัดสินใจรับบทบางส่วน เพราะละครใกล้ออกอากาศแล้วยังยืนยันว่าไม่ได้เปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวพิงกี้ เพราะเราถ่ายทำไปเยอะแล้วก็คงมีการปรับบทในช่วงท้ายๆ จริงความโชคดีก็คือซีนที่ยังไม่ได้ถ่ายทำนั้นไม่ได้มีความสำคัญมากถึงขนาดที่จะเอาออกไม่ได้ หรือในบางฉากสามารถปรับได้ยืนยันว่าไม่เสียอรรถรสในการรับชมละคร อย่างแน่นอนค่ะ